กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการอัดวิดีโอหน้าจอได้ยินแต่เสียงเกม มีคนถามมาเยอะเลยนะอย่างแรกถ้าเราอยากได้ก็อยากอัดวิดีโอได้ยินแต่เสียงเกมให้กดไปโหลดแอปอันนี้มานะ เข้าไปใน Play Store ไม่ได้อัดคลิปนานเป็นงี้แหละ แล้วก็ไปโหลดแอปนี้มานะทุกคน พิมพ์ว่านี่แหละ พิมพ์คำว่า SCRR SCREEN ก็กดเข้าไป มันจะเป็นอันนี้ โอเคไหม กดติดตั้งแล้วก็กดเปิด กดเปิดเสร็จใช่ไหม ของทุกคนมันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน ให้ทุกคนกด 3 จุดข้างบนตรงนี้ ไม่ใช่ 3 จุด 3 ขีดดิ เห็นไหม3 ขีดข้างบนมุมขวา เนี่ย กดเข้าไป แล้วก็กดการตั้งค่า เห็นไหม การตั้งค่า การตั้งค่า กดเข้าไป มันเลื่อนไปสุดท้ายเลย แล้วก็มันจะมีคำว่าภาษาอยู่ มันเป็นรูปโลกอะ่ะ กดเข้าไป ตอนแรกทุกคนจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมนี่ เดี๋ยวหาก่อน โอเค เป็นภาษาไหนก็ได้อะทุกคน ตอนแรกทุกคนอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะ ไม่ใช่ภาษานี้ กดการตั้งค่า โอเค แล้วก็เลื่อนจนสุด เห็นรูปโลกใช่ไหมเนี่ย รูปโลกเป็นรูปโลกอันนี้แหละ กดเข้าไป แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทย ก็จะเป็น THAI กดเข้าไป มันก็จะเป็นภาษาไทยให้เราละ แล้วเราก็กดการตั้งค่าข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะ เห็นไหม ข้างล่างเลย ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูก็ได้ ไม่ชี้ดีกว่า ตรงข้างล่างเนี่ย เห็นไหม ข้างล่างตรงนี้นะ ที่เราอันนี้ไว้อยู่ กดเข้าไปข้างล่างการตั้งค่าตรงนี้เห็นไหม แล้วก็หน่วงเวลาก่อนการบันทึกก็เอาเป็น3 วิเหมือนเดิมนั่นแหละ เนาะ ต่อไป Engine การบันทึก ไม่ต้องเอาอะไรมาก เอาแบบเดิมของเขาที่ให้มา กดแบบเดิม ปุ่มตัวช่วยพิเศษ อันนี้ไม่ต้องทำใหม่นะ กดย้อนกลับไปเลย ตัวเลือกสำหรับการหยุดบันทึก อันนี้หยุดบันทึกภาพเมื่อปิดหน้าจอ แล้วแต่ทุกคน หรือว่าอยากก่อนบันทึกก็ได้ เราก็ชอบเหมือนกันแบบนี้ จะได้ไม่ต้องอันนั้นนะทุกคน โอเค เราก็จะเอาแบบที่เขาปรับมาให้นั่นแหละ รูปแบบการตั้งไฟล์แบบเดิมเลย ไม่ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวไฟล์มันเขาจะหาย บันทึกชื่อไฟล์ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องไปเขียนอะไรมาก ความละเอียดวิดีโอเอาแบบเดิมเลย ถ้าเอาเยอะมันอาจจะแหลกนะทุกคน แล้วแต่ทุกคนนะ การหมุนอัดจออัตโนมัติก็เอาอัตโนมัตินั่นแหละ bitrate ก็8 bitrate เหมือนเดิม ถ้าพูดผิดก็อภัยนะ frame rate ก็เอาเป็น 60 fps เหมือนเดิม รูปแบบในการเข้ารหัสไฟล์วิดีโอ เอาเป็นแบบเดิมเลย ให้อันนี้ก็จะเป็นอัดเสียงให้ทุกคน ตอนแรกทุกคนมันอาจจะปิดอยู่ให้ทุกคนกดเปิดไปเลยนะ โอเค คุณภาพเสียง กดเข้าไป กดเป็น 128 เหมือนเดิม โอเค 128 นะ อัตราคุณภาพเสียงบันทึกก็ให้ทุกคนเอาเป็น อันนี้ 48,000 Hz นั่นแหละ H4 48,000 นะ กดเข้าไป จำนวนช่องเสียงตอนแรก มันจะเป็นช่องเสียงเดียว ให้ทุกคนเปลี่ยนมาเป็นช่องเสียงคู่ โอเคนะ แหล่งที่มาของเสียง อันนี้มันจะเป็น ตอนแรกมันจะเป็น จะพูด iPhone ตอนแรกมันจะเป็นไมโครโฟนนะทุกคน ให้ทุกคนเปลี่ยนกระแสเสียงที่ไม่ผ่าน การกระบวนการบีบอัดนั่นแหละ ให้ทุกคนมันก็จะแปลว่าแบบเราไม่ได้ มันจะได้ยินเสียงกะเราพูดและเสียงในเกมของเรา หรือว่าได้ยินแต่เสียงในเกมนั่นแหละเนาะ กดไป อันนี้ก็จะให้ทุกคนแหล่งที่มาของเสียง ให้ทุกคนปรับเป็นกระแสเสียงที่ไม่ผ่านการกระบวนการบีบอัดนะ เอาเลือกอันนี้แหละ การเข้ารหัสเสียงแบบเดิมเลย AAC แสดง การสัมผัสกระแสหน้าจอ หรือว่าจะปิดไปเลยนะทุกคนปิดไปเลย เราจะไม่เอาหรือว่าทุกคนจะเปิดก็ได้ แต่เราจะปิดดีกว่า สร้างไฟล์อัตโนมัติไม่ต้องเปิดเลย อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก นะทุกคนเดี๋ยวมันจะไฟล์หาย ปุ่มลอยสำหรับเครื่องช่วยมือไม่ต้องเอาเลย แล้วแต่ทุกคน อันนี้ ข้อความแบนเนอร์ จะเป็น เราพิมพ์ว่าช่องเราก็ได้ นี่แล้วก็จะว่าเราก็จะพิมพ์ว่า อัด หน้า จอ ได้ยิน โอเคเราก็กดตกลง นะทุกคนแล้วก็แสดงข้อความใช่ไหม เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาในหน้าจอเรา เวลาอัดหน้าจอของอันนี้ แล้วก็ปิดไปดีกว่าเนาะเราไม่ต้องทำใหม่ รูปโลโก้ จะเอาเป็นโลโก้เราก็ได้ เปลี่ยนรูปโลโก้ก็ได้นะทุกคน แล้วแต่เลย เดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นรูปโลโก้เราด้วยเลยแล้วก็จะเดี๋ยวเวลาอัดคลิป ไฮไลท์เดี๋ยวเราค่อยเอาเป็นโลโก้เราด้วยละกันนะ เปิดกล้องก็ได้แต่เราไม่เปิดหรอกเปิดกล้องมันก็จะมีหลายอย่างเลย เนาะ แล้วแต่ทุกคนจะเปิด รูปแบบและคุณภาพ ไม่ต้องทำไมเอา JPG 90% โอเคกำหนดช่วงเวลาสำหรับโหมดกลางคืน อัตโนมัติเหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรมาก แจ้งเตือนแบบมืด ไม่ต้องทำอะไรเลย ปิดไว้เหมือนเดิมนะ ไอคอนแบบจุดไม่ต้องทำไมแค่นี้ทุกคนจะอาจได้ยินแต่เสียงเกมแล้ว เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูพรุ่งนี้หรือวันนี้ก็ได้เดี๋ยวอัดคลิปก่อน แบตจะหมดแล้วเนี่ยบ๊ายบายนะทุกคนอย่าลืมไปดาวกันนะ อ๋อ แอปนี้ แอปที่เราใช้ตัดต่ออาจจะเป็นแอปจีนแอป คล้ายๆแอปจีนแต่มันไม่ใช่แอปจีนนะ KineMaster นะทุกคน โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย